คลิปนี้ก็มานั่งคุยกันขำๆแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมีอะไรฮาๆเกิดขึ้นค่ะ ว่าด้วยเรื่องของคนขวัญอ่อนนะคะ ก็ขี้ตกใจค่ะ ก็วันนี้นะคะปกติแล้วเนี่ยจะเป็นวันเกิดของกองทัพเรือของรัสเซียนะคะ ที่จะต้องมีงานเฉลิมฉลองรื่นเริงในทุกๆปีนะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรดนะคะในแม่น้ำที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแล้วก็จะมีเรือสวยงามประดับประดาธงนะคะ มีเพื่อนๆเข้ามาร่วมเฉลิมฉลองกันเป็นประจำ และปูตินเองก็จะลงไปในเรือด้วยนะคะ แล้วก็ล่องแม่น้ำที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกๆปีเหมือนๆกันช้านานมาแล้วนะคะ เช่นเดียวกับจีนค่ะ จีนเองก็เป็นมหามิตรที่ไร้ขีดจำกัดกับรัสเซียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องส่งเรือไป ร่วมเฉลิมฉลองด้วยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ส่งพระเอกอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือไทศูนย์ห้าสอง ดี นะคะ เป็นรองแค่เรือบรรทุกเครื่องบินเท่านั้นเองค่ะ สำหรับเรือรุ่นนี้ของจีนนะคะ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของ พี แอล เอ เลยค่ะ เพื่อนำมาใช้ในบ้านจีนโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ แล้วก็สเปคเนี่ยคล่องตัวมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นลูกผสมได้ทุกอย่างเลย ทั้งเครื่องบิน ทั้งเฮลิคอปเตอร์ ภาคพื้นบกก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กคล่องแคล่ว ซอกซอนไปได้ในทุกที่ทุกทางเลยนะคะ ก็เป็นอันว่า ได้ส่งไท ศูนย์ห้าสอง ดี เนี่ยไปที่รัสเซียนะคะ ไปที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก แล้วงานเนี้ยจะไปจอดอยู่หลายวันทีเดียวเพื่อให้ชาวรัสเซียนะคะ ภาคประชาชนได้มาเห็นนะคะ ได้มาชื่นชมกันนะคะ เพราะว่าถ้าภาคของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีซ้อมมีความร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าภาคของประชาชนเนี่ยชาวรัสเซียก็จะได้มีโอกาสเห็นเรือของจีนกันบ้าง เห็นเรือของรัสเซียมาเยอะแล้วนะคะ ก็เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของสองมหามิตรค่ะ ทีนี้มันก็มีอยู่ว่าเส้นทางการเดินทางเนี่ย เรือของจีนเนี่ยจะต้องไปที่ทะเลบอลนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเส้นทางบังคับอยู่แล้วเนาะที่จะต้องไปเส้นทางนี้ แล้วมันก็มีอยู่ว่าพวกเขาเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกเลิ่กลั่กค่ะ ว่าเฮ้ยเรือจีนมาทำอะไรไปไหนมาทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เวลาที่เขามาเที่ยวบ้านจีน จีนเองก็ไม่ได้เลิ่กลั่กนะคะ แต่ว่าพอจีนเนี่ยไปขอผ่านนิดขอผ่านหน่อยหน้าบ้านนะคะ พวกเขาก็เลิ่กลั่กกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก เป็นเบอร์หลักของโลกเนาะ จะมาอะไรตกใจอะไรกับปลาซิ่ว ปลาสร้อยนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยอย่างจีนเนาะ ก็มันเป็นเรื่องขำๆที่เกิดขึ้นค่ะ ไปอ่านเจอในสื่อกบไทม์นะคะ ก็เลยหยิบมาฝากกันค่ะท่านผู้ชมคะ ก็เดี๋ยวคงได้มีภาพสดๆมาให้ได้เห็นกัน น่าจะเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้วันพฤหัสแล้วก็ตามเวลาของรัสเซียก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ อันนี้สื่อกบไทม์ก็มามีบทวิเคราะห์ที่ฮาๆมาฝากกันนะคะ ก็จีนกับรัสเซียเองก็ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ เหนียวแน่นมานานแล้วกอดคอกันมาจะเป็นร้อยปีแล้วนะคะ แล้วก็จนถึงปัจจุบันในเวลานี้แหละค่ะ ก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ ไม่ต้องเลิ่กลั่กกันไปนะคะ จีนเขาไปแบบประเภทนางแบบนะคะ งานนี้ไปเดินแบบบนแคทวอล์กนะคะ ไปแบบประเภทสวยงามนะคะ ก็ไม่ต้องเลิ่กลั่กกันแต่อย่างใดค่ะ